จึ๊บ จะเปิดให้ดูนะคะ โอ้ โอ้โห เจ็บไหมคะ
ตรงนี้
เจ็บนี้ไหมจ๊ะ
รู้สึก
เจ็บไหมคะ
นิดหนึ่ง
อันนี้ล่ะคะ เพราะว่ายาชาที่ใส่ให้อะค่ะ มันจะรู้สึกตึงๆหนาๆใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ แจ้งก่อนว่าใหญ่อยู่นะคะ เราจะเอาออกให้หมด ก่อนหน้านี้เป็นหนองมาใช่ไหมคะ
อืม
เป็นหนองมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่ถ้ามองตรงนี้มันจะเห็นเลย ตัดออกเลยเนาะทีเดียว
ได้ค่ะ
เนี่ยเล็บอันนี้มันหายไว้ไปแล้ว ครึ่งทางแล้วนะคะ จากสารคามมาอุดรออกกันตั้งแต่กี่โมงคะ
อืมประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมง อ๋อ มาถึงนี่แล้วก็มาเลยใช่ไหมจ๊ะ ทานข้าวหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้ว
ทานอะไรมาคะ
อืมเอ่อกะเพราข้างทาง
อืม อันนี้แหละอร่อย นิดนึงนะคะ เรามากันจะสุดทางแล้วค่ะ ฮึบฮึบฮึบ โอเค เก่งมาก มัน มันชิลขนาดนั้นเลยเหรอคะ <laughs> คือแบบ เอ๊ะ ถ้าเจ็บบอกพี่นะ แต่ว่าอันนี้พี่จะเอาออกแล้วมันจะรู้สึกเจ็บนิดนึงนะคะ ขอโทษนะคะ มันเขาตัดมาเหลือเยอะอยู่นะ ฮึบ ได้แล้วค่ะ โอ้ อ๋อ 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 เก่งมากค่ะ เสร็จแล้ว โอเค จึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ มาดูได้เลย
โอ้โห
โอ้โห จริงๆ
เยอะมาก
ขอโทษนะ เจ็บไหม รู้สึกโล่งเลยไหมคะ
เออ โล่งเลย
เจ็บแผลมันก็จะต้องมีบ้างแหละเนาะมันก็จะต้องรู้สึกบ้าง
ใช่ใช่
เพราะว่ามันใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวพี่เวียเทียบให้ดูเลย พี่ไม่อยากจะเทียบกับนิ้วชี้น้องเลยอะค่ะ ถ้าเทียบกับนิ้วชี้ โอ้โห ขออภัยนะคะ มันจะทะลุตรงนี้ด้วยค่ะ มีแง่งตรงนี้ที่ทิ่มตรงนี้อยู่ค่ะ สุดยอดมาก โอเค เก่งมากๆแล้ว